อรุณสวัสดีค่ะ คนที่รวยที่สุดในธุรกิจ MGM ของเรานั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะเฮียสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เชิญครับ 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 ขอบคุณแปดผู้นำ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะที่มาเยี่ยม Open House เรา หลายๆท่านอาจจะเคยมา หลายๆท่านก็ยังไม่เคยมานะเพราะฉะนั้นก็ถือโอกาสนะต้อนรับทุกท่านนะครับนะ คลิปแอนิเมชันเนี่ย ผมได้ดูครั้งแรกเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน เป็นคลิปที่ผมภูมิใจเลยผมได้ดูวันนั้น เป็นวันที่วันเขาลูกสาวเนี่ย กับลูกชายร่วมกันทำวันนั้นเป็นวันเกิดผมด้วย แล้วก็ถือโอกาสเปิดออฟฟิศหลังเก่าที่เพิ่งรื้อไป หลังเก่านะ พอเป็นพ่อโอ้ภูมิใจมากเลย ผมได้ดูกับเพื่อนๆกับตัวแทนอยู่ในห้องนั้น ประมาณ 40-50 คนนะ ตอนนั้นยังไม่มีชั้น 5 มีชั้น 4 นี่คือสิ่งที่ภูมิใจ สิ่งที่ผมเล่า เข้าแล้วก็ทำบางทีอาจจะคลาดเคลื่อนนิดนึง แต่ก็ใกล้เคียงประมาณ 90%ทุกคนรู้อยู่แล้วนี่นะฮะ ผม นะ ผมเป็นโปลิโอ ผมคือเด็กคนหนึ่งอ่ะที่เกิดมา อายุ2 ขวบ ปกติหมดทุกอย่างเลย อันนี้แม่เล่านะ เด็ก2 ขวบก็ยังคงจำอะไรไม่ได้มาก ก็อยู่ๆวันดีคืนดีผมก็ เป็นโรคอะไรก็ไม่รู้ แขนขาอ่อนแรง นะนอนแล้วก็ขากับแขนไม่กระดุกกระดิก มันยกขึ้นมาก็ยังหล่นนะ สมัยก่อนก็ไม่มีเงินพ่อแม่ยากจนยากจนมากๆด้วย ผมเป็นคนโต แล้วรักษาแบบตามมีตามเกิดอ่ะ ก็โชคดีแขนสองข้างหาย ขาข้างซ้าย ถึงจะไม่สมบูรณ์แต่ก็ถือว่า ยกได้ จากเด็ก2 ขวบนะเพิ่งมาจำความได้ประมาณสัก6 หรือ 7 ขวบก็จะลืมหรือเปล่านะแต่ผมอาจจะเป็นโปลิโอแล้วแล้วผมเดินผมต้องฝึกเดิน แล้วผมก็เดินได้แบบกระเพกกระเพกนะ โดยที่ ไม่ต้องใช้ไม้ค้ำสมัยก่อนนะ แต่ว่าจะเดินประมาณสัก 20-30 เมตรก็ต้องมีที่เกาะ เพื่อพักนะ ผมเดินยาวไม่ได้แล้วเดินแบบกระเพกกระเพกไป ผมเองนะ เป็นคนโตผมยังมีน้องสาวอีก3 คน น้องชายอีก3 คนคนโต ชีวิตโหดๆนะ เราพ่อแม่ผมก็ไม่สบายด้วยไม่ใช่เป็นคนแข็งแรง ค้าขายจุกจิกจิกอ่ะ สมัยก่อนเนี่ยผมอยากจะบอกว่าอาหารการกินบางมื้อเนี่ย ต้องได้รับการอนุเคราะห์จากเพื่อนบ้าน ไม่ใช่คนมีตังค์นะ ผมค้าขายเล็กๆน้อยๆนะ แม่ผมขายบุหรี่หมากฝรั่งช็อกโกแลตอะไรต่างๆเนี่ยสมัยก่อนแล้วผมก็เอามาขายด้วยนะ อาชีพเนี่ย ที่โชว์อยู่ในนี้ ยังมีแค่บางส่วน แค่บางส่วน ผมขายหมากฝรั่งขายปลาหมึกนะปลาหมึกเผาที่อยู่ในโรงหนังนะ อันนี้แค่บางส่วน พ่อผมทำทอง แต่ก็ ไม่มีเงินที่จะไปลงทุนก็เลยทำเป็นทองชุบ ที่ไปสมัยก่อนขายตามสนามหลวง ขายแค่เรียนแบบ เรียนแบบ ผม เคยทำตะกร้อสะบัดก๋วยเตี๋ยว แต่ได้วันละ10 บาท จำได้ตอนนั้นผมอายุ14 15เนี่ย ผมมีจักรยานเขาเช่า ผมก็ขี่จักรยานได้ แต่ถ้าจะเล่าเรื่องจักรยานคงเวลาให้ผม30 นาทีคงไม่พอเพราะผมมีจักรยานเขาเช่าแล้วผมเป็นคนที่ ดูแลซ่อมจักรยาน30 กว่าคัน จู่ๆผมก็เป็นผู้รับเหมาเชล ผมใช้กุญแจ ผมก็ส่งหนังสือพิมพ์ด้วย และยังอีกหลายอย่าง ในคลิปแอนิเมชันผมขับแท็กซี่ด้วย ทุกอย่างสู้นะ ในอดีตนะเคยโทษตัวเองว่าโอ้โห ขนาดเราขาไม่ดีแล้วยังเจอ เป็นโรคโปลิโออีกด้วยแล้วยังมีน้องอีกต้องรับผิดชอบอีกตั้ง6 คนมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เคยท้อนะ แต่ปัจจุบันนี้คิดกลับ โชคดีที่อดีตเรายากจน จนทำให้เราเข้มแข็ง ต่อสู้ ถ้าเกิดเราในอดีตต่างๆเนี่ยพ่อแม่เรารวยเราก็คงจะเป็นคุณหนู พอพ่อแม่เราจากไปแล้วเราจะทำหากินต่อไปได้ยังไง จะดูแล ผมเคยขายตั๋วผี เป็นเรื่องผิดกฎหมาย ผมมีกลุ่มเพื่อนๆในซอยเขาเรียกว่าแบดบอยที่เกเรเกเร แล้วก็รวมกลุ่มแต่ผมไม่เกเรละผมนี่อย่างนั้น นะ ผมก็เข้าไปอยู่ในกวนก็ชวนกันลงขันกันขายตั๋วผี ตั๋วผีเป็นอาชีพที่ขายเกินราคา แล้วก็ผิดกฎหมายด้วย นะ ผมใช้กุญแจแต่ใช้กุญแจมาจากไหนมาจากการขายตั๋วผีนั่นแหละ ผมเองเป็นหนี้บุญคุณตำรวจนะทุกวันนี้ก็ตำรวจท่านหนึ่งทุกวันนี้ท่านเสียแล้วเขายศแค่จ่าสมัยนั้นเป็นแค่จ่าไม่มีใน ดาบ เขาบอกผมว่า ขายตั๋วผีผิดกฎหมายเขาจับผมนะ เพื่อนผมที่ขายอยู่ข้างหน้าโดนจับ ผมก็ถามว่าแล้ว ไม่ผมขายนี่เนี่ยใช่ผมทำอะไรเขาบอกว่าไปฝึกเป็นช่างกุญแจ ผมถามแล้ว ขายตั๋วผีนี่ผมมีรายได้เดือนหลายร้อยบาทสมัยนั้นนะก็ถือว่าเยอะนะ เมื่อ50 กว่าปีก่อน เยอะเยอะ เขาบอกไปฝึกทำกุญแจแล้วผมไม่มีรายได้แล้วทำไง บอกอะไร ค่อยๆว่ากันว่าไม่มีรายได้อะนะอาหารสามมื้อเดี๋ยวเรารับประกันให้เขาพาผมไปพบเพื่อนเขาชื่อเฮียเหลงเขาบอกว่าเนี่ยเขาจะเอาน้องคนนี้มาทำกุญแจ แล้วถ้าไม่มีข้าวกินให้ผมยืมตังค์เฮียเหลงเฮียเหลงคือพ่อค้าขายแอปเปิลสมัยก่อนแอปเปิลต้องมาจากมาเล มาจากทางใต้ก็เป็นคนที่มีสตางค์ในย่านเยาวราช แล้วผมก็ มีวิชากุญแจ ใช้เวลาฝึกอยู่2 ปี ผมก็มีวิชากุญแจ ผมโชคดีจากการทำกุญแจเนี่ย ผมไปเจอ ผู้จัดการการตลาดของบริษัทเชลที่มาจากอเมริกามารับตำแหน่ง แล้ววันนั้นก็ลืมกุญแจในรถ เป็นกุญแจรถ BM รุ่นแม่เหล็กเนี่ยสมัยนั้นหลายๆคนกลัว เขาตามช่างตั้ง 5-6 คนไม่สำเร็จ มาตามผมผมก็บอกผมทำไม่ได้หรอกเพื่อนผมที่อยู่ในเชลผมว่าลองดูนะ แล้วโอกาสก็เป็นของผม อันนั้นถือว่าฟุก ผมเปิดได้ ฝรั่งก็ชอบผมผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วย ฝรั่งมองว่าไอ้คนนี้ขนาดขาไม่ดีขี่มอเตอร์ไซค์ได้แล้วเปิดกุญแจเขาชวนผมเข้าบริษัทเชลเลยผมถามว่าเข้าในตำแหน่งอะไร ผมจบป.6 คนที่ทำงานในเชลต้องจบปริญญาตรีวิศวะตรีวิศวะจุฬาด้วยเขา คัดเอาเฉพาะเพื่อนในจุฬาด้วยผมจบป.6 เขาบอกว่ามาฝึกงานติดตั้งระบบแก๊สเพราะระบบแก๊สเพิ่งเข้ามาใหม่ ที่จะมาแทน น้ำมันเพราะน้ำมันตอนนั้นเริ่มแพงขึ้นแล้ว นะ ถ้าผมฝึกงานแล้วเขาก็รับรองเงินเดือนว่า ตอนที่ผมทำกุญแจผมมีรายได้เดือนประมาณ15,000 15,000 ถึง 20,000 เขาบอกว่า ว่างไปฝึกถ้าไม่ว่างนะก็ทำกุญแจถ้าไปฝึกเนี่ย รายได้ต่ำกว่า 15,000 เขาชดเชยให้ เขาบอกเขาชดเชยผมนะ แล้วเขาก็ให้ยาหอมผมว่าให้ผมเนี่ยหาที่ดินแปลงหนึ่งสัก1 ไร่ ในพื้นที่ที่ไหนก็ได้นะชานเมืองก็ได้หรืออะไรในกรุงเทพได้ แล้วก็จะลงทุนเปิดปั๊มแก๊สให้ผมลงทุนเปิดปั๊มแก๊สหลายล้านนะสมัยนั้นนะ แต่ผมก็หาไม่ได้แต่ผมก็เป็นช่างติดตั้งถังแก๊สทั่วประเทศเลย แล้วหลังๆให้ผมดูแลปั๊มน้ำมันเชลทั่วประเทศเลย600ปั๊มผมดูแล ผมเข้าสู่ประกันชีวิต ด้วยความที่ ผมไม่อยากเข้าอ่ะ ผมเองมีรายได้ส่วนหนึ่งละมาจากเชล ก็มีเพื่อนๆหลายๆคน10 กว่าปีไม่เคยเจอ จู่ๆโทรมาเซียหลง คิดถึง ผมนึกถึงภาษาพ่อขุนรามเลยมึง คิดถึงกูตอนนี้ มีสองเรื่องที่เดา ไม่ยืมตังค์มึงก็มาขายประกันชีวิตกู อันนี้สองใช่เลยครับขายประกันผมพวกขายประกันเขา ชักแม่น้ำทั้งห้ามา เนี่ยคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ มีคนต้องดูแลครอบครัวเนี่ยนะซื้อตุนที่สงสารเรามีความรู้สึกว่าเขาตื้อเราอะ แต่เราก็ไม่รุนแรงเขานะถ้ารุนแรงเราเฮ้ยไม่เลยเราไม่เอาอะเราก็ปีเนี่ยเหมือนกับป้อนยาวมาไอ้ปีหน้าซื้อหน้าตอนนี้เราต้องมาลงทุนเนี่ยนะ ผัดไป จนวันหนึ่งเพื่อน ทำงานอยู่ในไม่ต้องเอ่ยชื่อบริษัทมานะ AA นะ เพื่อนอยู่ AA 18 ปีเป็นพาร์ทไทม์นะ จู่ๆเพื่อนบอกว่ามีฝรั่งบอกว่าให้มันอยู่ AA 1 ปีเขาจะให้เป็นหัวหน้าหน่วย AA จะเป็นหัวหน้าหน่วยต้อง30 เดือน2 ปีครึ่ง เขาบอกแล้วเพื่อนก็มาบอกว่าเฮ้ย ฝรั่งเขาชวนฉันไปอยู่ AA นะให้ทำ1 ปีแล้วขึ้นหน่วยเองมาช่วยฉันหน่อยได้ไหม เราก็บอกช่วยในสถานะอะไร ถ้าลูกค้าไม่เอานะ ก็มาเป็นตัวแทนขายประกันความคิดมันคิดออกมาแล้ว เฮ้ยถ้าเราอยู่ไปอยู่ AA สักระยะหนึ่งนะ5 วัน 10 วัน เราได้พิมพ์นำบัตร AA ทีนี้เพื่อนมาขายประกันชีวิตเราเฮ้ยเราเป็นตัวแทนแล้วแค่นั้นแหละ ต้องการเหมือนกับเป็นใบที่ใบการผี <laughs> นั่นก็คือโชคดีโอกาส ผมก็ ถูก ให้ไปอยู่ในเขาเรียกปฐมนิเทศ ที่จะมีพวกลูกทีมใหม่ๆประมาณ100 คนนะในประชุมแค่เนี้ยเอาแค่เนี้ยประมาณ100 คนผมก็อยู่ในหนึ่งใน100แล้วอาจารย์พินัย ทุกวันนี้ท่านเสียชีวิตนะอาจารย์พินัยเดชทรัพย์สิรินะ ท่านขึ้นไปพูดประโยคนึง เขาชี้หน้าเนี่ย พวกคุณหลายๆคนลองของใช่ไหม พวกคุณคิดว่าอาชีพนี้ต้องตื้อคนเหรอ ถ้าตื้อคนก็ออกไปเลยดีกว่า คุณอย่าเข้ามาเลย ประกันชีวิตไม่ได้ตื้อคน ถ้าตื้ออย่าทำอาชีพอะไรไม่ใช่ประกันชีวิตอ่ะ ก็ไม่ต้องตื้อถ้าตื้อคุณมีศักดิ์ศรีเดี๋ยวว่า ทำไมต้องไปตื้อเขาอ่ะคุณจะขายอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องตื้อ แต่ประกันชีวิตเนี่ยคุณบอกว่าเป็นเรื่องที่ไปให้เขาใช่ไหม ไปให้เขา ไปช่วยเขาเก็บเงินไปช่วยเขาซื้อสวัสดิการผิดตรงไหนอ่ะ ผมก็ช่วยเหลือเขาแล้วผมก็มีตังค์ด้วย คุณว่าผมมีรายได้วันเท่าไหร่ อาจารย์วินัยพูดเมื่อเราก็เดา สู้อย่างเก่งว่า500 บาทต่อวัน 15,000 ต่อเดือน อันนี้เรา นั่งอยู่ข้างล่างเราคิดในใจ500อาจารย์วิชัยบอกว่าผมมีรายได้วันละ 8,000 เดือนละ 240,000 เมื่อ ปี229ที่ผมเข้าวงการเกือบ40 ปีแล้ว ไม่เชื่อ แล้วผมก็ได้ไปพบคุณวินัย เขาวาดแผนออกมาเลย ก็เหมือนปัจจุบันนี้ เขาอยู่ผู้จัดการภาคเขามีผู้จัดการขีดสายงานผู้จัดการมี หัวหน้าหน่วยขีดสายงาน แล้วตัวแทนเขาบอกเฉพาะตัวแทนที่ใต้จากเขาลงมาประมาณ 1,000 คนนะ ทุกวันนี้เขาไม่ต้องขายแล้วเขามีหน้าที่สอนอย่างเดียว ให้มีความรู้ แล้วพวกเราไปขาย ผมก็ มีลูกค้าอยู่ในมืออยู่แล้วอ่ะ ผมดูแลปั๊มน้ำมัน600ปั๊มทั่วประเทศอ่ะ แล้วคนที่มีปั๊มน้ำมันต่างๆมีสตางค์ทั้งนั้นแหละ ผมก็เปิดตัว ผมเวลาไปดูแลปั๊มน้ำมันผมก็เปิดตัวผมอยู่ AA ด้วยนะ บางปั๊มบอกให้เลิกคุยนะประกันชีวิตเขาไม่ชอบเลิกไม่คุยแต่เขารู้แล้วผมขายประกันชีวิตละ บางปั๊มบอกเฮ้ยแล้วมันเรื่องเป็นไงอ่ะอ้าวเข้าล็อกเลย สมัยก่อนปั๊มน้ำมันเนี่ยจะจ่ายสัก 4-5 หมื่นต่อปีเรื่องเล็กอ่ะเขาเปิดปั๊มลงทุนเป็นล้านอ่ะ AA มีเงื่อนไขว่าต้อง3 เดือนขายได้4 ราย ผมปัญหานี้ไม่มีเลย แล้วมันก็ทำให้ผมเนี่ยนะ เวลาขายประกันชีวิตเนี่ย มันก็ขายเหมือนสินค้าทั่วไปอ่ะมีขายได้และไม่ได้ ทุกๆสินค้า ถ้าคุณคิดว่าสินค้าไหนที่คุณคิดว่าคุณขายได้นะ โอ้ยคุณขายเต็มบ้านเลย คุณไม่ต้องขายไม่ต้องขายประกันรถยนต์นะคุณขายไม้จิ้มฟันก็รวยใช่ป่ะถ้าทุกอย่างขายได้ไง คุณเปิดร้านอาหารคนเดินผ่านเป็นร้อยๆคนเนี่ย มีเดินมากี่คน5 คน 10 คนก็รวยแล้วใช่ไหม ทุกอย่างมันมีทั้งขายได้และไม่ได้ไม่ต้องห่วง เพราะฉะนั้น ผมขายประกันชีวิตไม่ได้ ผมก็คิดทำไงอ่ะเพราะประกันชีวิตบอกว่าถ้าเกิดคุณขายไม่ได้ปุ๊บ คุณไม่สามารถไปพบเขาอีกได้ละเขาปิดใจไปเลยมันก็ผมปิดใจเพื่อนผมไง อย่ามาจนกระทั่งตั้งป้อมว่าเดี๋ยวจะได้นำบัตร AA เพื่อมาเหมือนกับมากันว่าเองไม่มาแล้วนะ เขาปิดใจเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมก็เลยมีความคิดว่าผมควรจะทิ้งประกันรถยนต์ให้สักคันหนึ่งประเภท3อ่ะเบี้ย1,000 กว่าบาทเพื่อเป็นสื่อว่าประกันรถยนต์เนี่ยปีหนึ่ง ก็ต้องตามต่ออายุ ผมจะได้ไปหาเขา ในวันที่ใกล้หมดอายุ เพื่อจะได้หาทางเปิดช่องขายประกันชีวิตอันหนึ่งแนวความคิดทิ้ง ประกันรถยนต์ไว้ เพราะไปทิ้งประกันรถยนต์ไว้เนี่ยนะ เขาไม่เราพบละ นะ ทิ้งสื่อไว้ บอกพี่ซื้อประกันผมฉบับหนึ่ง แล้วอย่างน้อยๆผมอาจจะมาดูแลพี่ บางทีไม่ถึงปีอ่ะ รถเกิดชนกัน เขาโทรหาผมไอ้ศรีกรุง รถฉันชนกันอ่ะ จะพูดในโทรศัพท์มันง่ายโอ้พี่เป็นฝ่ายถูกฝ่ายผิดอ๋อฝ่ายผิดพี่เรียกบริษัทประกันภัยเลยประกันภัยเดี๋ยวเขาก็จ่ายคู่กรณีพี่ถ้าเป็นพี่เป็นฝ่ายถูกพี่ก็เรียกร้องเองเลยเพราะฝ่ายที่สามเนี่ยไม่ได้คุ้มครองรถพี่ มันง่ายเกินไปไหม ผมบอกพี่รอผมเดี๋ยวผมหาพี่ ผมก็พูดอย่างเงี้ยพี่ ฝ่ายถูกเรียกร้องเอง นะประเมินฝ่ายผิดเดี๋ยวประกันภัยจ่ายให้ แต่พี่รู้ไหมว่าพี่จะโชคดี ประตูรถมันบุบอะ ถ้าวันนั้นสมองพี่บุบอะเกิดอะไรขึ้น กระจกหักแล้วถ้าเกิดแขนขาดอะ สร้างความกลัวให้เขา เขามองภาพออก ตอนนั้นกูจะขายอะไรอะ
ขายประกันชีวิต
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นที่มาของประกันรถยนต์แล้วจู่ๆวันดีคืนดีนะเพื่อนผมที่เป็นหัวหน้าหน่วยเขาบอกว่าฝรั่งแม่ผมขายประกันรถยนต์ผมก็กลัวเนี่ยบ้าวะไม่ได้กินเงินเดือนเอง ก็เลยขู่เพื่อนบอกว่า เรื่องมากลาออกแม่งเลย ผมขู่เพื่อนผมนะเขาเป็นหัวหน้าหน่วยนะ ผมขู่มันงอผมแน่นะ แล้วผมก็บอกกับเลขาว่าเอ็งทำจดหมายลาออกพี่เลยไอ้เลขาก็นึกว่าผมพูดเล่นจริงๆก็ตั้งใจพูดเล่นตั้งใจพูดไม่ได้ ก็พิมพ์แล้วก็เซ็นมา บอกเอาจริงเหรอเออจริงดิโยนมาแล้วผมก็ออกไปเลย ผมเชื่อในความต้องงอผมแต่ศักดิ์ศรีไงเขาไม่งอแต่ส่งเลขามางอผมงอมา6 เดือนอะเลขาเนี่ย ผมออกไปผมขายประกันรถละผมเริ่มมองประกันรถยนต์ละ6 เดือนที่ผมมุ่งประกันรถยนต์เนี่ย ผมได้ค่าคอมเดือน 20,000 กว่าผมอยู่ AA 30 เดือนจะได้เป็นหัวหน้าหน่วยละก็เดือน 2-3 หมื่นบาทอะ อันนี้6 เดือนอะ เขาเริ่มมางอผมละผมว่าเฮ้ย ไม่กลับหรอก รถยนต์ขายง่ายกว่า recruit คนก็ง่ายกว่ามันง่ายทุกอย่างอะ แล้วประกันชีวิตกฎเกณฑ์ค่อนข้างจะเยอะ คุณต้องขายคุณต้องรักษาความยั่งยืน นะตำแหน่งขึ้นแล้วนะ ตัวเลขไม่ดีก็ลดใช่ไหม นั่นคือสิ่งที่เราเริ่มละ เพราะฉะนั้น2 ปีกว่าผ่านไปอ่ะ ผมมีรายได้เดือน 200,000 กว่า แต่ผมอยู่20 30 เดือนเนี่ยผมอยู่ผมมีรายได้เดือน 2-3 หมื่นบาทเองอะฟ้ากับเหวเลย เขาก็ไม่ตัดสัญญาผมด้วยผมต้องเดินไปบอกว่าตัดสัญญาไปเถอะยังไงก็ไม่กลับบอกแน่จริงเหรอแน่ดิ แม่งอยู่30 เดือนได้เดือน 20,000 กว่ามาอยู่ที่นี่ได้เดือนเกือบ 300,000 นะ ผมมาทำประกันวินาศภัยปี 31แต่ไม่สอบบัตรในหน้าตอนนั้นเขาไม่ให้สอบนะ ตอนสมัยก่อนไม่ใช่เลขาอธิบดีกรมการประกันภัยเนี่ยเขายังไม่เปิดสอบผมมาสอบได้ปี 34บัตรใน33ทุกวันนี้บัตรในหน้าผมถือว่าอาวุโสมากเลยบัตรในหน้าผม ปี 33แล้วตอนนี้ก็ 34 ปี แล้วปี 34ผมซื้อเบนซ์ราคา3 ล้านตอนนั้นเบนซ์รุ่นดงจำปาเนี่ย3.6 ล้านเป็นปีที่ลดภาษี 15% ผมซื้อมา ด้วยเงินสดจากประกันรถยนต์ สุดยอดไหม เพราะวินาศภัยทำให้ผมเนี่ยนะ มีอาณาจักรที่ใหญ่โตตึกหลังนี้เนี่ย ลูกเขยผมกับลูกสาวผมว่างบประมาณไม่น่าเกิน120ล้าน3ปีกว่าปาไป180ล้าน ยังไม่รวมที่นะ ถ้ารวมที่รวม200กว่าล้านอันนี้คือมาจากวินาศภัย ผมเป็นคนคิดค้น MGM ขึ้นมา ผมอยู่ AA มันก็คือเราขายตรงที่มีกี่ชั้นอาจารย์วิไลบอกว่าเขาอยู่สูงสุดเขามีลูกทีมกี่คน ไอ้ระบบนี้มันต้องอยู่ที่ผม แต่ผมหาคนเขียนโปรแกรมไม่ได้ ผมไปอยู่แอมเวย์ เพื่อต้องการรู้ว่าระบบเครือข่ายเขาทำไง แล้วเพื่อจะหาซื้อโปรแกรมแอมเวย์บอกผมว่าไอ้โปรแกรมตัวนี้ ถ้าเทียบเงินไทยนะประมาณ100ล้าน เมื่อปี35เดี๋ยวว่าถึง100ล้านเลยล้านหนึ่งผมก็ไม่มี เอาที่ไหนอ่ะ ผมก็ให้คนเขียน จากปี35เริ่มเข้าโครงเริ่มจะทำได้ปี53 18ปี MGM น่ะ ผมหมดเงินไปมีเท่าไหร่ทุ่ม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  จากปี53เริ่มใหม่ นะ ในนี้เนี่ยหลายๆคนเริ่ม อย่างคุณธรรมชาติเข้ามาก่อน นะเขาเป็น AG ก่อนเพิ่งมาเริ่มผมว่าคุณธรรมชาติในนี้ตามที่40เป็นคนที่40ที่มี MGM เกิดขึ้นนะ เพราะฉะนั้น MGM นะเราคิด เราทำ ดัดแปลงอยู่ รุ่นผมเนี่ยถือว่ารุ่นบุกเบิกธรรมชาติเนี่ยว่ารุ่นบุกเบิกเขาเหนื่อยไหม โคตรเหนื่อยเลย ไม่อยากบอกโคตรละเหนื่อยนะ บอกตรงๆเลยโคตรเหนื่อยเลย22 ปีผมอยู่ในวงการประกันรถยนต์ตั้งแต่ปี31มาเริ่มรู้จัก MGM ปี35แต่กว่าจะได้ลงมือทำปี53เพราะฉะนั้นผมจากปี31ถึงปี52เนี่ยผมทำระบบเก่า มีเบี้ยประกันในปีละ600ล้าน รายได้ไม่เยอะ นั่นคือ22ปี มีสมาชิกอย่างเงี้ย 6,000 คน22ปี ตั้งแต่ปี53จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ย ปีที่แล้วผมมีเบี้ย 4,500 ล้าน มีสมาชิกตอนนี้เนี่ย คิดว่าสิ้นเดือนนี้ 630,000 กี่เท่า 6,000 กับ 600,000 ฟ้าเหวเลย ดัดแปลงมานะรุ่นผมเนี่ยนะ ยังไม่มี น่าจะ TikTok ไม่มี Facebook ไม่มี YouTube ไม่มี น่าจะ Google น่าจะเข้ามาแรกๆก็ยังไม่แพร่หลาย เทคโนโลยียังไม่มี ล้วนๆส่งแฟกซ์ใบหนึ่งยังต้องโทรเช็คว่าแฟกซ์ถึงไหม ผ่านมา เราดัดแปลง MGM จนกระทั่งทุกวันนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าสมบูรณ์แบบเลย เราเอาประสบการณ์จากประกันชีวิต จากขายตรงประกันชีวิตต้องขาย เดี๋ยวเมื่อขายแล้วต้องรักษาอัตราความยั่งยืน นะตำแหน่งขึ้นแล้วนะโอกาสลงก็มี แล้วเป็นมรดกตกทอดถึงลูกหลานไม่ใช่อย่าบอกเลยไม่มีผมยังไม่เห็นเพื่อนผมคนไหนเป็นมรดกเลยผู้จัดการภาคมีรายได้เดือนละล้าน ถ้าตัวเองทำไม่ได้นะเอาภรรยาหรือเอาสามีเข้ามาทำ ต้องเก่งเท่ากับเขา ถึงรักษาแต่ถ้าไม่เก่งตำแหน่งต้องลดลง ขอ5 ที เริ่มมาแล้ว ตำแหน่งก็ต้องลดลง ของผมไม่ต้องขาย ไม่ต้องรักษาอัตราความยั่งยืน ตำแหน่งขึ้นแล้วขึ้นเลย แล้วเป็นมรดกตกทอดถึงลูกหลานเลย ฟังขายตรง ไอ้หลายๆบริษัทดีอ่ะแต่บางทีลูกพี่เรา อยากจะขึ้นตำแหน่งเหรอตุนของสิ ตุนของดีหมดไปหลายแสนอ่ะตุนไม่ซื้อใช้เอง เพราะฉะนั้นในที่นี้เนี่ยนะ MGM เกิดมาเมื่อปี 53 แล้วก็ มีประโยคนี้อ่ะ หลายคนบอกว่าไอ้นี่มันหลอกเขา มีรายได้เป็นแสนต่อเดือนโดยที่ไม่ต้องลงทุนนะ เป็นไม่ได้เหรอผมคำนวณ3 ปีแต่ตอนนั้นยังไม่มีนะ ตอนนี้มีบางคนได้นะ มีรายได้ 700,000 กว่า ในที่นี้มีบางคนมีรายได้ น่าจะใกล้จะ300,000ละนะ นั่งอยู่ในนี้นะไม่ว่าจะเป็นนะ คุณนัทบวย นะตุ๊กตานะ หรือพนิดาก็เริ่มจะแตะเป็นแสนละ สมัยก่อนมีคนดูถูกว่ามันได้จริงเหรอ 1% ค่าแนะนำอ่ะ มันมีค่าตำแหน่งด้วยไง เพราะหลายๆคนก็จะสบประมาทไง รายได้เป็นแสนนะครับ เพราะนั้น พวกเรา มีโอกาสเจอใบนี้แน่นอน ใบนี้ยัดเยียดเรา เราจะทำให้วันนี้เพิ่งมีรายได้เป็นแสนเพื่อส่งต่อให้กับลูกหลานเรา คุณมีที่ดินแปลงนึงให้ลูกคุณเนี่ยลูกคุณขายกิน หมดแล้ว ของผมเนี่ยวันที่10ผมโอนให้ครับ จะขายไม่ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้นะเป็นมรดกตกทอดถึง ไม่ใช่ชาตินี้นะหลายๆชาติเลย ไม่เชื่อลองใช้บริการดูนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณเฮียศรีกรุง